สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 106 ประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอเป็นความรู้ความเข้าใจ ก็คงเป็นประเด็นคำถามที่พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ได้สอบถามมา ทั้งในส่วนของผมเองหรือทางเพจของ Facebook ทาง YouTube ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี นั่นก็คือประเด็นที่ว่าทำไมทุเรียน เดิมรูปทรงเราก็สวยงามดี แต่พอมาถึงณเวลานี้ รูปทรงมันก็เกิดการบิดเบี้ยว ทั้งที่ใบก็สมบูรณ์นะครับก่อนการดูแลก็อย่างดีว่าจะขาดอาหารมันก็ไม่ได้ขาด บางต้นก็ไม่ได้แตกใบอ่อน เขาก็เบี้ยว ในส่วนของบางต้นมีการแตกใบอ่อน ก็มีการบิดเบี้ยวเช่นเดียวกัน ประเด็นตรงนี้จึงต้องการที่จะขอคำตอบและด้วยหลักการทาง วิชาการหรือในหลักเทคนิคการจัดการเนี่ยเราจะแก้ไข กรณีทุเรียนรูปทรงบิดเบี้ยวตรงนี้ได้อย่างไร อย่างกรณีในภาพนะครับ เดิมนั้นเราอาจจะเห็นว่ารูปทรงเมื่ออายุประมาณสัก 40 วันนะเขายังเป็นทรงที่สวยงาม แต่พอมาถึงวันนี้ ทุเรียนอยู่ที่ 50 55 วันหรือบาง ก็ 60 วัน กลับกลายเป็นว่ารูปทรงนั้นบิดเบี้ยว ผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่า กรณีคำตอบในเบื้องต้นก่อนว่านี่เป็นพฤติกรรมในการเจริญเติบโตของผลทุเรียน กรณีของการแตกใบอ่อนก็เป็นส่วนปัจจัยสนับสนุนให้รูปทรงบิดเบี้ยวได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นคำตอบแรกก่อน ทีนี้เราก็ต้องมาดูด้วยเหตุผลในเรื่องของการพัฒนาการเจริญเติบโต ถ้าเรามองในลักษณะของ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือตัวเม็ดภายใน เมื่อทุเรียนอายุ 45 วัน 50 วัน เม็ดภายในจะเป็นส่วนสำคัญนะครับ ในการดึงดูดพลังงานจากใบ ผ่านเข้าสู่กิ่ง ลงสู่ก้านผล และก็เข้าไปสู่การพัฒนาทั้งผล เพราะฉะนั้น ในส่วนของทุเรียน ที่ได้รับการผสมเกสรดี รูปทรงเขาก็จะสวยงามมา แต่พอมาถึง 50-60 วัน เขาอาจจะเกิดการบิดเบี้ยว เหตุผลอยู่ตรงนี้ครับว่าเม็ดภายใน คือพลูใดก็ตามที่เขาได้รับการผสมเกสรที่ดี เขาจะมีพัฒนาการที่เร็วก็คือพลูเขาจะเบ่ง ในขณะเดียวกันทุเรียนที่มี 5 พลู พลูที่ไม่ได้รับการผสมเกสรหรืออาจจะกลายเป็น ไม่สมบูรณ์ดี เขาก็จะกลายเป็นพลูที่ ยุบตัวลงไป ในขณะเดียวกันบางส่วนก็อาจจะมีพัฒนาการกลายเป็นพลูรองออกมา แต่นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราต้องเข้าใจคือจากนี้ไปในตลอดระยะเวลา 30 วันคือ 1 เดือน พลูที่มีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงเขาก็จะดึงพลังงานลงมาเก็บไว้ในพลูของเขาก่อนซึ่งมีทั้งหมด5พลู ส่วนพลูด้านข้างที่ไม่สมบูรณ์ เขาก็จะต้องรอจนกว่าพลูนี้ ที่เป็นพลูที่สมบูรณ์เขาได้รับพลังงานเต็มที่เขาจึงจะเหลือเผื่อแผ่มาสู่พลูด้านข้าง เพราะฉะนั้นในระยะเวลาตรงนี้ จากนี้ไปจาก60วันไปจนถึง90วัน เรายังสามารถที่จะพัฒนารูปทรงให้ฟื้นกลับขึ้นมาได้แต่ในทำนองกลับกัน ถ้าเราไม่มีกระบวนการจัดการที่ดีคือพลังงานจากใบไม่มีการส่งไม่ส่งลงมา ผลไม่มีอำนาจในการดึงดูดก็จะกลายเป็นรูปทรงที่บิดเบี้ยวถาวร ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับทุเรียนที่มีคุณภาพใบที่ไม่ดีพอ เราต้องเข้าใจครับว่าในส่วนของทุเรียนเนี่ยในหนึ่งทรงผล ถ้าเราดูจากด้านล่างเราจะเห็นพลูเอกพลูรอง เพราะฉะนั้น ในกรณีที่ผมได้อธิบายว่าพลูที่เขาได้รับการผสมเกสรที่ดีมีเมล็ดเขาย่อมมีอำนาจในการดึงดูดพลังงานมาไว้ในพลูตัวเองก่อน จนกว่าเขาจะอิ่มหรือจะพอแล้วจึงจะเผื่อแผ่มาพลูด้านข้าง เราก็จะเห็นว่าภายในระยะเวลา 20-30 วัน เราจะฟื้นฟูกลับรูปทรงมาอย่างกรณีในภาพเราก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเราดูจากบริเวณก้นผลก็จะมีพูเด่นพูรอง ลักษณะหนามที่เป็นหนามเขียวก็แสดงถึงความสมบูรณ์อยู่แล้วเพียงพอ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่แตกใบอ่อน เขาก็ยังมีการบิดเบี้ยวได้เช่นเดียวกันเกิดจากการแข่งขันภายในผลเดียวกัน และเมื่อในส่วนของการพัฒนาจนกระทั่งมาอายุ 60 วัน 55-60 วันเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าการ ปฏิกิริยาการพัฒนาอย่างในกรณี3ผลที่เราเห็นนี้ เป็นทรงผลที่ได้รับการผสมเกสรที่ดีก็จะมีพัฒนาการประกอบกับการอยู่ในตำแหน่งกิ่งใหญ่ และเป็นการตำแหน่งใน3ผล ซึ่งผมได้นำเรียนมาตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาแล้วว่านี่คือตำแหน่งที่ถ้าเราไว้เป็นผลเดียว จะกลายเป็นปัญหาในด้านของเปลือกหนารูปทรง แต่ถ้าเราไว้เป็นผลกลุ่มเขาจะมีการแบ่งสรรปันส่วนกันในทั้ง3ผล เราก็จะเห็นรูปทรงที่สวยงาม ส่วนกรณีที่เป็นการบิดเบี้ยวในลักษณะดังกล่าวนี้ ต้องเข้าใจครับว่านี่คือ เป็นผลจากกระบวนการผสมเกสรที่ไม่สมบูรณ์ดีพอพลูที่ไม่ได้รับการผสมเกสรก็จะยุบตัวไปพลูที่ได้รับการผสมเกสรก็จะพัฒนาออกมาอย่างรวดเร็วก็จะกลายเป็นรูปทรงดังกล่าว หรือแม้แต่ในภาพผลนี้ เราจะเห็นเลยครับว่ามันจะมีอยู่1พลูที่ไม่ได้รับการผสมเกสร เขาก็จะยุบตัว3พลูที่ผ่านมาก็จะได้รับการผสมเกสรก็จะพัฒนาแต่ เขายังอยู่ในระยะที่ยังไม่เบ่งพลูเต็มที่เราก็จะเห็นรูปทรงดังกล่าว ในส่วนของคำถามที่ได้สอบถามมาว่าเอ้าแล้วเมื่อประมาณสัก 40-50 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ยังเห็นเลยนะว่ารูปทรงเนี่ยมันสวย พี่น้องเกษตรกรครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่เราต้องเข้าใจว่าการขยายขนาดของผล จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากเมื่อทุเรียน ผ่านวิกฤตการณ์สำคัญไป ในเรื่องของกระบวนการเจริญเติบโต พอผลเข้าสู่ในระยะ 50 วันขึ้นไปเราจะเห็นชัดเจน พอเข้าสู่ 60 วันเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ไม่ดีติดลบ แต่ครั้นพอผ่านไปถึง 80-90 วัน เราก็จะเห็นรูปทรงนั้นฟื้นกลับมา ดังนั้นในส่วนของประเด็นที่ผมจะตอบคำถามที่พี่ทศกรได้สอบถามมาคือ เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วรูปทรงเป็นแบบนี้ สวยงาม เราก็ดูว่าน่าพอใจแต่พอมาถึงในช่วงอีก2 สัปดาห์ รูปทรงกลับเปลี่ยนแปลง ให้เข้าใจครับว่า ถ้าเราดูลักษณะของหนาม ทุเรียนกลุ่มนี้เป็นทุเรียนเขาเรียกว่าหนามละเอียด นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการใช้ปัจจัยบำรุงเนี่ย จะใช้ปัจจัยที่บำรุงน้อยกว่า แล้วก็พยายามที่ประคองรูปทรงไปเพื่อไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นถ้าเราไปเทียบกับในส่วนของทุเรียน ตรงนี้ อายุวันก็จะต่างกัน10 วันโดยประมาณ การพัฒนาของหนามเราจะเห็นเลยนะครับว่าหนามนั่นตีนหนามเริ่มใหญ่ขึ้นหนามเล็กเริ่มยุบตัวลง นี่คือพัฒนาการโดยพฤติกรรมโดยธรรมชาติของทุเรียนเพราะฉะนั้น เราอย่าเพิ่งไปสรุปว่า พอถึงเวลานี้จะเกิดความเสียหายกับในรูปทรงของเรา ประเด็นในส่วนของสิ่งที่เป็นองค์ประกอบต่อมา นั่นก็คือ การวางตำแหน่ง การวางจำนวนผล ก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่ง อย่างในกรณีในกลุ่มนี้ ถึงณเวลาที่ 60 วัน ผลนี้ก็จะต้องถูกบิดเบี้ยว และก็อาจจะต้องถูกตัดทิ้งออกไปเพราะในจำนวน3ผลนี้เป็นตำแหน่งที่พอดีและเป็นรุ่นเดียวกันเขาจะมีการแบ่งสรรอาหารพลังงานด้วยกัน ดังนั้น ในส่วนของผลนี้จะชะงักแล้วก็จะบิดเบี้ยวกลายเป็นรูปทรงรุ่นน้องที่ไม่เจริญเติบโต ถ้าหากว่าเราไม่ทำการตัดผลนี้3ผลนี้เขาจะดึงพลังงานจากผลรุ่นนี้มาแบ่งสรรปันส่วนกันสุดท้ายผลนี้จะฝ่อแห้งไปเอง นี่คือโดยธรรมชาติ ปัจจัยตัวสำคัญที่หลายท่านก็สอบถามว่าเพราะมันแตกใบอ่อนใช่ไหม คำตอบครับ มีส่วน ที่เป็นส่วนทำให้เกิดการบิดเบี้ยวได้มากขึ้น อย่างกรณีในภาพต้นนี้มีการแตกใบอ่อนเล็กน้อย ส่วนต้นขวามือมีใบการแตกใบอ่อนมาก และผมก็เรียนแล้วนะครับว่าในส่วนของ ต้นที่ไว้ผลดกการแตกใบอ่อนจะช้า รูปทรงก็จะสวยแต่หนามจะแดง ในส่วนของต้นนี้ ที่มีการแตกใบอ่อนมากก็เป็นส่วนที่จะทำให้รูปทรงบิดเบี้ยวได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่กลายเป็นกระแสอยู่ในทุกวันนี้ก็คือการกดใบการคุมใบ ซึ่ง มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียถ้าเราจะพูดคือเป็นเทคนิคในการจัดการ ท่านไปเปิดในคลิปที่ผ่านมาติดตามด้วยเหตุด้วยผลทางวิชาการและเทคนิคการจัดการได้ หมายความว่าเรา ต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าถ้าทุเรียนอายุ 60 วันแล้วเกิดสภาวะการแตกใบอ่อนมากรูปทรงจะบิดเบี้ยวมาก แต่ถ้าแตกใบอ่อนน้อยรูปทรงก็จะบิดเบี้ยวน้อย เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวการแก้ไขปัญหานั้น เราก็ยังคงสามารถที่จะดำเนินการได้โดยการเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับต้นทุเรียน กรณีการที่เราจะพ่นไปที่ผลโดยตรงเพื่อให้ทุเรียนนั้นมีความสดใสก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ผมนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ในส่วนของผลทุเรียนที่เริ่มเปลือกหนาเริ่มเป็นสีเขียวเริ่มมีความแข็งแรง ปัจจัยที่เราจะนำมาใช้ที่ผลนั้นก็เริ่มที่จะมี โอกาสหรือมีประสิทธิภาพลดลง เพราะฉะนั้นในเทคนิคที่เราได้ให้ไว้ก็คือการที่เราวางตำแหน่งผลให้เป็นกลุ่ม หรือเป็นผลรุ่นเดียวกันเราใช้ตัวการขยายขั้วให้ขั้วใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นโดยอาโทนิกไปพ่นที่ขั้วในอัตราเข้มข้น และนอกจากนี้การพ่นปัจจัยบำรุงทางใบ ซึ่งองค์ประกอบก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยทางใบอาหารเสริมครบสูตรที่สำคัญคือแคลเซียมโบรอน อันนี้ยังจำเป็น อย่างกรณีในส่วนของ การที่เราจะจัดการ ในทางระบบราก บางครั้งเราอาจจะเห็นรูปทรงที่ยาว นี่คือพลังงานที่เริ่มเข้าเขาจะดันจากก้นด้านบนนะครับ ลงมาสู่ก้นผล จาก 60 วัน 70 วันไปจนถึง 90 วันเขาก็จะดันส่งลงมาด้านล่างได้ฉะนั้นน้ำปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยฟูจิเทค ปุ๋ย หญิงงาม จะเป็นปุ๋ย บริษัทออร์แกนิกปุ๋ยคนเขียวปุ๋ย กระต่ายนะครับหรือจากบริษัทเจียไตปุ๋ยเรือใบไข่มุก จะเป็นสูตร 15 5 20 หรือ 15 9 20 เราต้องให้ โดยใช้น้ำเป็นตัวส่งและที่สำคัญคือตอนนี้ เราจะต้องใช้น้ำเป็นตัวดันเข้ามา กรณีของอาหารเสริมก็จะเป็น TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK ซอย 5 แล้วก็เซอร์คอนโดยมียูเรียหรือ 4600 เป็นตัวนำเพื่อที่จะให้เข้าสู่ระบบแล้วน้ำจะเป็นตัวดันส่ง ท่านที่เคยให้น้ำจากกรณีเว้น 3 วัน ท่านอาจจะต้องกลับมาเว้น 2 วัน ท่านที่เคยให้น้ำน้อยเว้น 2 วันอาจจะต้องมาดันเป็นวันเว้นวัน เพื่อให้น้ำเป็นตัวทำละลายซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาอาจจะเป็นการปรับโดยพี่น้องเกษตรกรเองแต่การเพิ่มน้ำเพิ่มความถี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นส่วนสำคัญที่จะดันให้รูปทรงตรงนี้ฟื้นกลับมาอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลา1 เดือน ในส่วนของสิ่งที่เราต้องเข้าใจอีกประเด็นหนึ่งครับนั่นก็คือ รูปทรงของผล เราแสดงให้ภาพเห็นว่า กลุ่มที่1เป็นกลุ่มผลที่อยู่ใกล้ใบ เขาย่อมมีคุณภาพความสมบูรณ์การเจริญเติบโตที่ดีกว่า กลุ่มที่อยู่โคนกิ่ง หรือไกลจากใบลงมา แต่ในส่วนของเหตุผลตรงนี้ครับ เราต้องเข้าใจว่า ผล เมื่อผ่านระยะเวลาจาก 60 วันตรงนี้ไปจนถึง 90 วัน รูปทรงกลุ่มที่อยู่ใกล้ใบจะสวย ฟื้นกลับมาอย่างรวดเร็ว ส่วนกลุ่มนี้ด้วยเหตุผลตรงนี้เราจึงจำเป็นที่จะต้องไว้3ผลเพื่อให้เขามีอำนาจในการดึงพลังงานลงมาเพื่อการพัฒนาผล เท่ากับว่าผลนี้2กลุ่มจะเจริญเติบโต โดยผลที่อยู่ตรงกลางอาจจะถูกแข่งแย่งหรือผลเหล่านี้อาจจะยังคงอยู่ได้หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้น เหตุผลทั้งหมดเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องของการส่งเสริมการเจริญเติบโต หาก เรา ดำเนินการในลักษณะการส่งเสริมการเจริญเติบโตอย่างดีแล้ว เราก็จะเห็นภาพในบางอย่างนะครับว่า รูปทรงที่เป็นทรงยาวก้นที่แหลม ก้นเหล่านี้ จะได้รับการส่งเสริมจนกระทั่งเขาดันมา ถึง ก้นผลก็จะกลายเป็นจุดที่เราเรียกว่านม ตรงนี้คือจุดที่เป็นปลายสุดของก้นผลที่เราเรียกว่านมเพราะฉะนั้น ในเวลา1เดือนตรงนี้จึงเป็นเวลาสำคัญที่ คำถามว่าเราจะแก้อย่างไร ต้องช่วยทั้งระบบครับน้ำปุ๋ยทางดิน การพ่นบำรุงใบเป็นการเสริมเติมแต่งตกแต่งไปที่ใบ และเผื่อที่ผล แต่สิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือแคลเซียมโบรอน ในบางครั้งเราอาจจะพบเห็นนะครับว่ารูปทรง ของผลเนี่ย มันจะมีผลรุ่นน้องอยู่ บางครั้ง ด้วยเหตุผลที่ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่าถ้าเขาเป็นผลอยู่ที่ปลายกิ่งเราก็จะไว้ได้ รูปทรงจะสวยงามแต่ถ้าเป็นกิ่งที่ทำมุมเอียง 45 องศาเราจำเป็นที่จะต้องเอาผลเหล่านี้ไว้เป็นตัวถ่วงเพื่อให้เกิดอำนาจในการดึงดูดพลังงานเหมือนปั๊มลงมาช่วยเหลือจะ ตัดทิ้งไหมไม่ควรไปดำเนินการตัดทิ้งแต่เอาไว้เป็นตัวช่วยในการดึงพลังงานท้ายสุดผลนี้จะเล็ก อาจจะแคละแกนก็ไม่เป็นไรครับแต่เราจะได้2ผลนี้เป็นผลที่มีรูปทรงที่สวยงามอันนี้เป็นด้านของเทคนิค เมื่อทุเรียนผ่านการได้รับการดูแลครบไปจนถึง 90 วัน เราจะเห็นเลยนะครับว่าก้นที่เคยแหลมก็จะเริ่มเต็มขึ้นมานะครับรูปทรงก็จะเริ่มสวยงามพลูที่ได้รับการพัฒนาเด่นก็จะเด่นพลูรองก็อาจจะโตขึ้น ดังที่จะเห็นในภาพนี่คือการพัฒนาในตลอด1เดือนในการเพิ่ม ในส่วนของผลที่ได้รับการผสมเกสรดีก็จะเป็น 1 2 3 4 นะครับส่วนพลูนี้ก็จะกลายเป็นพลูที่รองคือแฟบไป ก็จะกลายเป็น4 พลู หรือ 5 พลูก็แล้วแต่ 3 พลู 2 เม็ดก็จะเป็นไปได้ในบางกลุ่ม ผมก็เลยต้องนำเรียนว่าในช่วงนี้ พอเราเห็นรูปทรงที่ไม่สวยงามแล้วอย่าเพิ่งไปท้อแท้นะครับอย่าเพิ่งไปหมดกำลังใจตอบได้ว่านี่มันเป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติ แต่สิ่งที่เราจะต้องให้ เป็น ทั้งเทคนิคการจัดการ แล้วเราก็จะต้องประสบความสำเร็จได้นั่นคือ ระบบการส่งเสริมความสมบูรณ์จากทางดิน ปุ๋ยบำรุงผลอาหารเสริมทางดิน ในกลุ่มของ TK ซอย ท่านที่มีกลุ่มธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมในรูปเม็ดท่านก็ใส่ได้ ส่วนทางใบเป็นการพ่นบำรุงใบ เพื่อให้ตกแต่งให้ใบนั้นสมบูรณ์แข็งแรงแล้วส่งพลังงานมาที่ผลผลเหล่านี้ก็จะพัฒนา จนกระทั่งกลายเป็นรูปทรงที่สวยงาม นี่คือคำตอบจากคลิปนี้ก็เชื่อว่าหลายท่านคงจะได้นำเอาส่วนของสาระตรงนี้ไปสู่การประกอบการตัดสินใจในการแก้ปัญหารูปทรงบิดเบี้ยวของทุเรียนในระยะ 55-60 วันเป็นต้นไป เราต้องดำเนินการไปจนถึง 90 วันครับ เราจึงจะสามารถเห็นคุณภาพของผลออกมาจากผลที่เราดำเนินการไป สวัสดีครับ